ท่านหวางสั่งให้ข้าจัดการบัญชีที่อยู่ที่นี่ให้สิ้นซาก กระดาษไร้ประโยชน์พวกนี้สกปรกเสียจริง เรียบร้อยแล้ว รีบไปเถอะ อืม สองคนนั้นไม่ได้มาฆ่าพวกเรา ข้าไม่ได้อยากตายไปพร้อมกับท่านที่นี่หรอกนะ ก็ข้าอยากตายกับคนที่ข้ารักนี่นา ฮึม ไปดูซิว่าอะไรตกลงมา ดูเหมือนจะเป็นสมุดบัญชี ท่านเห็นข้อน่าสงสัยในสมุดเล่มนี้หรือไม่ เสียหายเป็นอย่างมากข้อความไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานว่าโจฮัวถูกสังหาร กับดักนี้ถูกทาไว้ด้วยขี้ผึ้งไม่สามารถขึ้นไปได้เช่นกัน พวกเราจะต้องหาทางขึ้นไปให้ได้ เดี๋ยวนะ นี่มันเหมือนขยับได้ นี่มันทางลับนี่ ดีที่มีพระองค์อยู่ข้างตัวข้า ข้าจึงโชคดีที่รอดชีวิตไปได้ งั้นข้าเข้าไปก่อน ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป พระองค์จะอยู่ข้างหน้าข้าไม่ได้ ข้าเป็นอันตรายไม่ได้ แต่ท่านรับอันตรายได้อย่างนั้นหรือ องค์รัชทายาทได้โปรดรักษาชีวิตของตัวเอง และให้ข้าได้ปกป้องพระองค์เถอะ งั้นพวกเราไปพร้อมกัน เจ้าจะต้องตายด้วยมือของข้าเท่านั้น ตอนนี้เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ ซือข้ารู้สึกว่าท่านน่ารักขึ้นเรื่อยๆเลย องค์ชายคำพูดพวกนี้เก็บไว้ให้สนมของท่านในอนาคตเถอะ องค์รัชทายาทท่านอยากรู้หรือไม่ว่าข้ากำลังคิดอะไรอยู่ อะไร ข้าอยากให้ทางนี้ยาวกว่านี้อีกสักหน่อย มู่หลงอยู่ เช่นนี้ข้าก็จะได้จับมือขององค์รัชทายาทนานขึ้น ได้อยู่กับพระองค์นานขึ้น ไม่รู้ว่าทำไมได้ยินมู่หลงอยู่พูดเช่นนั้นในใจข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลย ทางแยก องค์ชายดูเหมือนว่าเราจะต้องแยกทางกันแล้ว องค์ชายไปทาง ท่านไปทางซ้ายหรือทางขวา ถ้าเลือกผิดข้าเกรงว่าเราจะต้องตายทั้งคู่ องค์ชายท่านกำลังแช่งข้าหรือ ความหมายของข้าคือข้าอยากตายพร้อมกับท่านต่างหาก พูดบ้าบออะไรของเจ้า ปล่อยข้า ข้าจะไปสำรวจสักหน่อยว่าจะไปเลือกทางไหนดี ทางแยกนี้มีพื้นดินที่แข็งและเย็น ดูเหมือนจะไม่มีคนผ่านมาทางนี้นานมากแล้ว สี่ทิศรอบด้านไม่มีประตูกล เชอะ ทางนี้ดูเหมือนกัน สองทางนี้ สองทางนี้ดูเหมือนกันเลย องค์รัชทายาทในแผ่นดินนี้คนที่รู้วิธีการทำประตูลับถูกทหารจับตัวไปแล้ว มู่หลงอยู่เจ้าหมายถึง คนก่อสร้างทำลับแค้นใจต่อกลุ่มที่จับตัวเขาไปงั้นหรือ ฉลาดมาก อย่าจับหน้าข้าสิ ถ้าดูจากตำแหน่งการยืนของขุนนางทางการทหารในราชวัง ขุนนางทางการทหารจะอยู่ด้านขวา การศึกษาจะอยู่ทางด้านซ้าย ขุนนางทางการทหาร ขุนนางทางการทหาร ขุนนางทางการศึกษา ขุนนางทางการทหาร นั่นก็หมายความว่า ทางขวาเป็นทางตาย องค์รัชทายาทท่านจะทรงเลือกเส้นทางไหน ข้าเลือกทางขวา ตามหลักโบราณแล้วผู้ชายซ้ายผู้หญิงขวา องค์รัชทายาทจะเลือกทางขวาจริงๆหรือ มู่หลงอยู่กำลังพยายามลองใจข้า บางทีชีวิตข้าอาจจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว องค์ชายข้าเชื่อการตัดสินใจของตัวเอง หนักสุดก็แค่ตายก็เท่านั้น ไม่เสียแรงที่ข้ารักท่านฉลาดมาก ซือไม่ต้องกลัวข้าจะไปกับท่านเผชิญหน้าไปด้วยกันนะ อย่าเรียกข้าเช่นนั้น อีกอย่างข้าจะต้องรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้ ได้ ข้าจะช่วยท่าน มู่หลงอยู่อยู่ข้างกายข้า ฝ่ามือของเขาอุ่นมาก จู่ๆก็อยากให้ทางมันยาวขึ้นอีกนิด องค์รัชทายาทแอบมองข้าหรือ ใจเต้นใช่หรือไม่ ไม่ ระวังลูกดอก อันตราย หลบไปก่อน ถึงทางตันแล้ว ข้างหน้าคือ ทางตัน มันเป็นทางตัน หรือนี่จะเป็นชะตากรรมของข้า ตั้งแต่เด็กข้าก็ต้องแต่งตัวเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเจ็บหรือกลัวข้าก็จะร้องไห้ไม่ได้ แม้แต่ข้าจะตายไปข้าก็จะเป็น ต้องเป็นองค์รัชทายาทไม่ใช่องค์หญิง นี่เป็นทางตัน อา มู่หลงอยู่เจ้าทำอะไร ข้าไม่ยอมให้เจ้ายอมแพ้กับโชคชะตาหรอก เจ้าปล่อยข้านะ มู่หลงอยู่ เจ้าเป็นบ้าอะไร ข้าเป็นผู้ชาย พวกเราไม่สามารถ ข้าไม่สนใจว่าท่านจะเป็นหญิงหรือชาย ข้าต้องการท่าน ไม่ มู่หลงอยู่ ปล่อยข้านะ องค์รัชทายาทท่านบอกให้ข้าปล่อยท่าน แต่ทำไมมือของท่านจึงได้จับไหล่ของท่านไว้แน่น ฮะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ข้าจะทำตามที่ท่านต้องการ จะรักท่านอย่างดี อืม สมองของข้าว่างเปล่า แม้แต่แรงที่จะผลักมู่หลงอยู่ออกไปก็ไม่มี หินถล่ม หรือว่าเราจะออกไปได้ เชอะ ขัดจังหวะจริงๆ มีทางออกแล้ว ออกไปได้แล้ว องค์รัชทายาทท่านไปก่อนเถอะ ได้ ท่านก็ตามมานะ ช่วงนี้แคบมาก หายใจแทบไม่ออกเลย ในที่สุดก็ออกมาได้แล้ว องค์รัชทายาทข้ายังอยากอยู่ สืบหาข้อมูลอยู่ที่นี่ ท่านไปก่อนเถอะ อะไรนะ องค์ชายท่านคิดว่าท่านจะหลอกข้าได้หรือ ช่องแคบแบบนี้ท่านออกมาไม่ได้ ท่านคิดว่าข้ามองไม่เห็นหรือ ท่านอยากจะหลอกให้ข้าออกมา แล้วท่านจะตายอยู่ในนั้น องค์รัชทายาททรงฉลาดมากข้าปิดพระองค์ไม่ได้เลย ถ้าใช้แรงผลักหินก้อนนี้ ทางลับนี้ก็จะพังลง ข้ากับท่านก็จะถูกปิดตายอยู่ในนั้น องค์ชายข้าจะใช้หินในมือของข้าทำให้ท่านออกมา ท่านอย่าทำอะไรโง่ๆนะ องค์ชายดูสิตอนนี้ข้าเปิดทางได้แล้ว ก้อนหินพวกนี้แข็งมากท่านใช้มือแกะไม่ได้หรอก องค์ชายท่านอย่าประเมินค่าต่ำสิ ข้าใช้ประโยชน์จากรอยแตกของหิน จากนั้นก็ใช้แรง ทลายได้แล้ว องค์ชายดูเหมือนว่าท่านไม่ต้องตายในนี้แล้ว ในที่สุดข้าก็ออกมาได้แล้ว องค์รัชทายาท มู่หลงอยู่ปล่อยข้านะ ทำไมเขาต้องกอดข้าอีกแล้ว ให้ข้ากอดสักพัก แค่พักเดียว ช่างเถอะ ซือท่านช่วยชีวิตข้าไว้ ชีวิตของข้าดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้ร่างกายเป็นการตอบแทน เชอะ ไม่ได้นะ องค์ชาย เก็บตัวเองไว้ให้สนมในอนาคตของท่านเถอะ สนมของข้าอยู่ไกลแสนไกล แต่ก็อยู่ใกล้เพียงตรงหน้า องค์ชายหากท่านแต่งงานกับชาย ผู้คนก็จะหัวเราะเยาะท่าน ถึงแม้จะถูกคนนินทาข้าก็ไม่สนใจ หากท่านยอมข้าก็จะทำเพื่อท่านทุกอย่าง มู่หลงอยู่ แต่ข้าชีวิตนี้เป็นเหมือนสุนัขของฮ่องเต้ อ่า ลมแรงเกินไป สิ่งที่องค์ชายพูดเมื่อครู่ข้าได้ยินไม่ชัด องค์รัชทายาททำไมท่านจึงรังแกคนอื่นเยี่ยงนี้ ท่านมองไม่เห็นใจของข้าจริงๆหรือ องค์ชาย ก่อนหน้านี้ท่านพาทหารไปรบที่ชายแดน ถึงแม้ว่าจะชนะไม่น้อย แต่ก็มีคนตายและคนบาดเจ็บใช่หรือไม่ ใช่ ทหารหลายหมื่นหลายพันคนต้องเจ็บและตาย เอากระดูกกลับมาไม่ได้ ถึงแม้จะรู้ว่าต้องตายแต่ทหารเหล่านั้นก็ยังยอมที่จะไปรบไม่ใช่หรือ ทุกคนมีภารกิจ มีสิ่งที่ไม่ทำไม่ได้ ต้องรักษาอะไร และต้องสูญเสียอะไร ซือ เจ็บจัง มือของท่านคงจะถูกหินบาดเมื่อครู่ ท่านจะบ้าไปแล้วหรือ มันสกปรกนะ ข้าไม่สนอะไรทั้งสิ้น ข้าสนใจเพียงท่านเท่านั้น ดังนั้นองค์รัชทายาทต้องรักษาอะไรไว้ แล้วจะต้องสูญเสียอะไรไป ไม่มี ข้ามีชีวิตที่ดี ข้าไม่ได้สูญเสียอะไรเลย ไปกันเถอะ ทางเปิดออกแล้ว ออกไปได้แล้ว ข้าจะต้องสืบเรื่องที่ท่านปิดบังเอาไว้ให้ได้ เดินมานานแล้วแต่ทำไมยังไม่ถึงทางออกอีก ทางเดินหินลับนี้หลังจากกำแพงหินน่าจะมีประมาณสิบกิโล ทางลับ มืดไปหมด น่ากลัวจริงๆ ความทรงจำ ผิดต้องถูกกักบริเวณ จำไว้วันไหนก็ออกออกมาวันนั้น จำได้วันไหนก็ออกมาวันนั้น พาองค์รัชทายาทออกไป พะยะค่ะ องค์รัชทายาทไปกับหม่อมฉันเถอะพะยะค่ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ อืม ท่านพ่อ หม่อมฉันท่องได้แล้ว ที่นี่น่ากลัวมากเลย ท่านพ่อช่วยหม่อมฉันด้วย องค์รัชทายาท พระองค์กลัวความมืดหรือพะยะค่ะ ไม่ แค่เพียงเดินมานานแล้ว ข้าเหนื่อยนิดหน่อย ท่านรู้ได้อย่างไรว่าที่นี่ไกลสิบกิโล ฟังจากเสียงสะท้อน เสียงพูดของเราสองคนที่ดังอยู่ในทางลับนี้ทำให้เกิดเสียงสะท้อน ไม่สามารถบอกระยะได้ องค์ชายเก่งมากเลย เอ่อ ที่นี่มีเชิงเทียน องค์ชายท่านจะเอามาทำอะไร เมื่อครู่ข้าหยิบเชิงเทียนลงมา องค์รัชทายาทช่วยหน่อยได้หรือไม่ จุดเทียน แต่ว่าไม่มีไฟจะทำยังไง ถือเทียนให้ข้า หินสองก้อนนั้นมีขนาดพอดีเลย ใช้หินกระทบกันก็จะเกิดสะเก็ดไฟ ดูสิจุดไฟได้แล้ว แต่องค์ชายจุดไฟเพื่ออะไร เพื่อพระองค์ยังไงล่ะพะยะค่ะ <laughs> ไม่ต้องทำเรื่องไร้ประโยชน์แบบนี้ ตอนนี้ไม่มืดแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว ข้าจะอยู่ข้างพระองค์เอง ออกไปนะ อย่าเข้ามาใกล้ขนาดนั้น คนโกหกก่อนหน้านี้โม่หลงอยู่ ยังอยากจะตายคนเดียวอยู่ในนั้น องค์รัชทายาทข้าเจ็บ อดทนไว้รีบตามมา หลังจากเดินมาหลายชั่วยาม ทำไมถึงมีทางแยกอีกแล้ว ไฟก็ดับแล้ว อย่าขยับมีบางอย่างเกิดขึ้น พวกเราหลบตรงนั้นก่อนดีกว่า เอ่อ เขากำลังจับอกของข้า โรคจิต องค์รัชทายาทดูเหมือนข้าจะเจอความลับอะไรบางอย่าง